เอาละครับ ในคลิปนี้เรากลับมาอยู่ใน Monster Hunter แล้วอีกแล้ว ในคลิปนี้เลยผมจะมาล่าเจ้า Rathian นะ ถึงคิวของเจ้า Rathian แล้ว แต่ว่า Rathian ที่จะล่าเนี่ยเป็น Rathian ใน quest ออนไลน์นะ ไม่ใช่ quest หมู่บ้าน มันก็เลยจะยากกว่าปกติหน่อยสำหรับอาวุธที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นอาวุธดาบโล่นะ ตอนนี้ผมกลับมาเล่นดาบโล่แล้ว เป็นอาวุธที่ผมชำนาญที่สุดนะ ชำนาญมากกว่าดาบคู่อีก โอเค เดี๋ยวเราไปล่า Rathian กันดีกว่า อ่ะ มาแล้ว
Arid plains at night, flames billowing high.
อุ๊ย นึกว่าดาวตก เจ้า Rathian พ่นไฟอยู่ เพื่อ ยิงใส่ตัวกิกกี้ อ่ะ เดี๋ยวมาเจอเราดีกว่ามาเดี๋ยวหวดให้ยับเลย
This is where she makes her realm.
ใช้ดาบโล่ด้วย
Best to not go nigh.
อ่า มาสิกดกันได้สบายๆท่าพ่นไฟ
Fire scorching the earth,
โอ้
lighting up the sky.
หื ม เผาได้ยันกลางทะเลทราย เอา เรื่องงั้นเนี่ย
When Her Highness sets her eyes on you, it's time to say goodbye.
แต่ก็ easy แหละ easy ใช่ไหม easy เอ้ยท่านี้โคตรเกลียดเลย มันตีติดพิษด้วย โอ้ โอเค เข้า map มาเราต้องหยิบยาให้เรียบร้อยก่อน มียาอยู่ในกล่องอ่าฮะ เอาไปสักโอเคประมาณนี้ โอเค มีต้านพิษด้วย ล้างพิษได้ แล้วก็ระเบิดแฟลชมันอยู่ตรงไหน โอเค อยู่แถวโซนที่หก เดี๋ยวเราไปหามันดีกว่า มา อยู่ข้างบนนี้เอง ขอปาแฟตหน่อย โดนสวยงามมาก อื้อหือ ฟันไปสักสองทีแล้ว switch skill โดนไหม เดี๋ยวเราจะตัดหาง Rathian ดีกว่า จะตัดได้ไหมเอ่ย เล็งหาง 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 อื้อหือ เล็งขาก่อนก็ได้ ไม่ให้ตีหางนะ อ่า หันตูดมาอย่างนี้ดีแล้ว อุ้ย อื้อหือ ตีไม่ถึง ไม่ได้เอา skill สไลด์ขึ้นบนมา โอ้โห เอาเฮ้ย ใจเย็น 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 อ่ะ ขอ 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 ฟันหาง โอเค โดนบ้าง โดนบ้างแล้ว ขอตัดหางหน่อย อุ้ย ท่าเมื่อกี้ คือถ้าโดนไปติดพิษอะ บอกเลย ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร switch skill ใส่หัวไปเต็มๆหน้า โอ้โห ติดพิษจริงด้วย ล้างเลยครับ antidote antidote สักครู่ สักครู่ วิ่ง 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 ดื่ม แห่ โอเค เรียบร้อย พ่นไฟ หลบ ไม่โดน ฟันขา ขาไม่โดน damage แรง แต่ไม่เป็นไร อุ้ย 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 ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พ่น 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 ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ คำรามไม่เฉย แน่ เอาซะตกใจ ทำผมตกใจ อุ้ย อุ้ย บินท่านั้นอีกแล้ว อย่าบินเยอะสิ ท่าตีติดพิษเนี่ย มันล้างลำบาก เข้าใจไหม มันล้างลำบาก โอเค ฟันขาไอ้ฟันหางพูดผิด เฮ้ยหลบหลบไม่โดนดื่มยาก่อนฟันต่อ แหมตีได้แต่ขานะตีหัวก็ก็ก็ตีได้แหละแต่ต้องระวัง เฮ้ยไม่งั้นโดนฟาดแล้วมันฟาดเร็วมากด้วยอ่ะไม่อยากโดนเท่าไหร่ อ่าบินโฉบบินโฉบไม่โดนเมื่อกี้ โอเค ฟันหางฟันหางโอ้ มองแต่โฟกัสที่หาง ไม่นึกว่ามันจะฟาดหางเมื่อกี้ พลาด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  อย่าวิ่งบ่อยสิ เฮ้ยไม่นะอุ้ยเกือบไปเกือบไป แน่ มองหน้ากันแล้วรู้ใจแฟดไปอีกรอบนึง stun รอบสอง switch skill โอเคโดนอยู่โดนอยู่ พอโดนก็โอเคแล้วโดนหน้ามันเดี๋ยวพาร์ทก็แตกฟันหางฟันหางฟันหาง ได้ไหมเอ่ยอือหือได้เรื่องนะสิได้เรื่องเลือดก็จะแบบจะหมดหลอดแล้วขอดื่มหน่อยขอดื่มหน่อย ฮิว อุ้ยวิ่งไปอย่างนี้ก็โดน เย่ปาระเบิดไปบิ๊ก เออปาไปเลยแมวผมปาระเบิดได้นะ แมวผมชื่อบิ๊กส่วนหมาผมชื่อมิยู ปาระเบิดได้เลย เนี่ย ไหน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 ฮิวก่อน แอ ลืมโอ้ยหลบหลบหลบฟันหางฟันหางขอฟันหางหน่อยจะตัดหาง เอ้ยหนีเหรอโอ้อย่าหนีสิ เก็บน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะมีอยู่จัง เอ๊ะรับรับคมก่อน มันหนีไปไหนอะเอ่อแถวโซนหนึ่งอยู่ข้างหน้านี่เอง แค่อีเจอแล้วฟันโอ้โห damage เบามากอุ้ยไงสี่สิบสองของจริงเอ้ยไม่โดนเมื่อกี้ อุ้ยเกือบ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  แหมถ้าโดนไปก็เปลือง antidote อีกอะ เอ่อไม่อยู่โดนไปเหรอหลบหลบหลบใจเย็นๆนะ โอ้ยอย่าอยู่ที่สูงดิอู้หูยังไง เนี่ย antidote ต่อเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วติดพิษขอเวลานอกแป๊บอย่าพ่นอย่าพ่นโอเคบังไปบังไป เฮ้ยเฮ้ย โดนโอเคฟันฟันหัว switch skill ฟันโอ้โดนขาแย่ จริงๆผมน่าจะใช้ตรงหางนะมันน่าจะโอเคกว่าอุ้ยขี่ขี่ได้ละ Rathian ชนมีที่ไหนที่ชนบ้าง กำแพงไปก่อน หนึ่งที อุ้ยติด เฮ้ยกดไม่ทันโอ้โหร่วงเลยปีนขึ้นปีนขึ้น ปีนขึ้นเลย เอ้ยทำไมมันโดดออกอะ โอ้โหลำบากอะเนี่ยลำบากอะเนี่ยหืม มีที่ขึ้นไหมตรงนี้ได้ไหมทางโล่งๆดีอย่าโดดนะอย่าโดดนะโอเคสวย ฟาด ฟาดอยู่นิ่งๆสิโอเคโดนอยู่นิดเดียวเองโดนนิดเดียวเอง switch skill โอ้โอ้อู้เกือบโดนเกือบโดนหางฟาดเกือบโดนหางฟาดอู้ โอ้ my god โอ้ไม่ไม่เกือบละไม่เกือบละไม่เกือบละอย่างงี้ โดนเต็มเต็ม antidote ต่อ เลือดน้อยเนี่ยระวังโดน one shot ชุดเกราะเราก็ไม่ได้อึดแล้วนะตอนเนี้ย มันดูบางๆแต่ก็ยังเล่นได้แหละโอ้โหเกือบไปเกือบไป แต่อาจจะต้องเปลี่ยน ถ้าเจอด่านต่อไปด่านหลังๆนี้ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเหยื่อรอดแล้วเหยื่อรอดแล้ว กดซะหน่อย มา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 ตีมาเร็วเร็วเร็ว วิ่งไปเลย Rathian ฉันเลือกนายโอเค สวยงามลงมาลงมาลงมา ขออู้ฟันไม่โดนโถเฮ้ย โอ้โหวืดด้วย switch skill วืดเลยอู้ ยังโดนท่านี้อีกเนาะเฮ้ย ดื่ม ใจเย็นครับใจเย็นครับ ขอเวลานอกขอเวลานอกโอเค เวลานอกได้แล้วล้มโอเคฟันหางฟันหางเลย ไปฟาดหางเขาหน่อย เราจะตัดหางเขาได้ไหม เล็งหางไว้ switch skill ใส่ด้วย โอเคยังไม่ขาดนะ หางยังไม่ขาด หลบหลบหลบก่อน ถ้าดาบใหญ่อาจจะขาดง่ายกว่านี้หรือเปล่าเห็นเพราะว่าอาวุธมันขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยอันไหนตัดง่ายไหนตัดยากโอ้โหมันแต่พูดอยู่เฮ้ย แฟดไปกิน กินหลับไฟก่อน ดื่มเลือดสักหน่อย ยังไงครับยังไงครับ โอ้ switch skill โดนอยู่โอเคโดนหัวโอ๊ยอย่าวิ่งสิท่าเนี้ยวิ่งบ่อยไอ้เนี่ยแล้วมัน combo ด้วย ถ้าโดนชนหลายทีมีนอนเลยเนี่ย ครับยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยติด stun เหรอ อ๋อติดแฟดติดแฟดลืมไปเมื่อกี้ เฮ้ยแต่แฟดหายแล้วโอ้โหหายอย่างเร็ว ทำอะไรครับทำอะไร พ่นไฟฟันขาเราฟันขาเขาอย่างเดียวแต่ switch skill cooldown เสร็จแล้ว อือหัวแตกไปหัวแตกไปสิ วิ่ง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 ฟันหางฟันหางฟันหาง เอ้ยแมวเราวางแท็บเอ้ยไม่ใช่ดึงไว้ดึงไว้แมวดึงไว้ อย่าให้มันหนีอู้ไม่หนีด้วยมันทุบใส่โอ้โห ทุบทีร่วงเลย มาปีนกัน เฮ้ยโอเคเอ้ยทีถึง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  ยังไงครับยังไงครับ ตรงตรงอย่างนี้โอ้เฮือวิ่งไปรับ <laughs> วิ่งไปรับสุดจริงๆอะ ฟันขาฟันขา โอ้หนีละหนีละโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดื่ม ดื่มละสักหน่อยสักหน่อย มีอะไรให้เก็บไหมอ่ะอ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยววิ่งไปเก็บเลยชิ้นส่วนของเจ้า Rathian อะ พุเกะพุเกะอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เราตีลา Rathian ไม่ใช่เหรอมันดับได้ไงอ่ะยังไม่ตีพุเกะเลยนะ แล้วมันดับได้ไงวะ เอ๊ะแปลก ไม่เป็นไร ต่อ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 อยู่ตรงนี้นี่เองขอขุดเอาแร่หน่อย เผื่อได้ใช้ จะเอ๋ Rathian ฟัน คำรามหรือเปล่า เออไม่คำรามด้วยเอาหางฟาด ไม่เป็นไรแค่นี้จิบจิบฟันขาฟันขาเก็บไว้บักได้สามอันเนี่ยอือฟาดขาไป เมื่อไหร่หางเราจะขาดอ่ะเอ้ยสวย นอนไปนอนไปนอนแมวไป ขาดได้แล้วอุ้ยขาดแล้วขาดแล้วโอเคหางขาดแล้วโอเค Rathian เราหางขาดไปแล้วขอโฟกัสที่หัวแล้วที่ตัวก็ได้ แตกแน่ Rathian หางขาดแล้วก็สบายหน่อย ได้หางมาแล้ว แฮ่ เฮ้ยเดี๋ยวต้องลุ้นอีกนะว่าว่าตอนแรกได้อะไร <laughs> เอ๊ไม่โดนจุดอ่อนเหมือนบาลอดแหละโอ้โหใต้ขามันตีไม่ค่อยถึง คำรามไหมไม่คำรามโอเคนึกว่าจะคำรามเมื่อกี้มี skill เต็มเต็มหัวไปโดน damage อุ้ยเกือบไป <sighs> ท่าเมื่อกี้นะถ้าโดนไปนะติดสถานะอีกแล้ว เลือดออกไอ้ติดพิษสิเลือดออกอะไร โอ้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 ไม่โดนไม่โดนโอ้ชนนี่ไงท่าชนต่อเนื่องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เคยโดนชนสามทีติดเลยอ่ะดีนะใส่เกราะอึดอ่ะไม่งั้นแตก เฮ้ยหลบหลบเอ้ยโอเค ฟันแขนฟันขาไปเดี๋ยวก็ร่วง Rathian เออุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นหมูหรือเปล่านะ หมูที่เราเกลียดนะเกลียดหนาแต่ตอนนี้เราโดนพิษขอแอนติโดตก่อน มีนอนแมว เกือบไปเกือบไปเมื่อกี้เกือบไปแล้วโอ้โห วิ่งต่อเนื่องมาก Rathian อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวเลือดหมดหลอด ขอดื่มแอนติโดตก่อนอย่าอย่าอย่าขอฮิวก่อนด้วย อ้า ให้ฮิวก็ไม่ได้หรือไงครับเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยแอนิเมชันลุกอยู่ คือถ้าไม่ติดแอนิเมชันลุกเนี่ยคือโดนแน่ๆ ทำนะครับหยุดวิ่งเถอะขอร้องหยุดวิ่งเถอะ ผมขอฟาดหน่อย โอเคไม่โดนเมื่อกี้ ฟาดแขนฟาดขานอนแมวอีกแล้วสวยงามฟันหัวฟันหัว โดนไปนี่นัดละยี่สิบสี่ถึงห้าสิบค่อนข้างโอเคไม่ใช่นัดละสิบสี่โอ้โห ทุบไปทุบหัวไปทุบหัวไป โอ้โอ้โอ้ทำอะไรครับทำอะไรครับ พ่นไฟหลบหลบหลบอืมกิ้งหลบเรียบร้อยฟันแขนฟันลำตัวใช้ switch skill หน่อย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่ดาบโล่เนี่ยชำนาญดาบโล่นะครับชำนาญ ละมั้งเออเล่นเยอะสุดแล้วดาบโล่ อ่านอนแมวนอนแมวอย่างนี้อุ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ฮีสวยงามสวยงาม เอแถวนี้มีตัวอะไรใกล้ๆบ้างอะ ไอต้องไปโซนเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีบิชาเทนอยู่นี่ บิชาเทนอยู่นี่เฮ้ยมันอยู่ไหนอะโอ้ยติดหินติดหินขึ้นสิ โอ้โหยากอะ โอ้หันเมาส์หันเมาส์ จะเอบิชาเทนเฮ้ยอย่าเพิ่งโดดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอชนหน่อยขอชนหน่อยเออขอชนหน่อยขอชนหน่อย มาขี่บิชาเทนต่อ นี่ จะเอ๋เจ้า Rathian โดนบิชาเทนไปซะอื้อเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่โดนเหรอเมื่อกี้โอ้ลองสองรอบเลยสองรอบเลยตายแล้วตายแล้วบิชาเทน เออโอเคโดนแล้วพาแตกเรียบร้อยแล้วอีกทีนึง อีได้อีกทีอยู่จะมีอันตีแล้วเอ้ยอย่าหนีสิโอ้โหวิ่งหนีไปก่อนน่ะ ตาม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  อยู่ใส อัวตามมาแล้วหรือจะหนีอัวเหรอโอ้โอ้โอ้ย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 ใจแล้วเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว ขอโฉบทีนึงขอโฉบทีนึงแล้วตามด้วย ulti ก่อนเวลาหมด โอเค ยังไงครับยังไงครับ โดนไหมโอเคโดนโดนโดนทุบไป damage โอเคเรารวมกันแล้วก็เก้าสิบ
Okay.
เฮ้ เดี๋ยวขอออกมารับดาบก่อนเก็บของไปด้วยนะได้พุเกะพุเกะแล้วไอ้ เดี๋ยวนะแล้วตี Rathian นี่นะไม่ใช่พุเกะใจเย็นนะ ผมตี Rathian นะเนี่ยทำไมได้พุเกะมา รับดาบมีคมแล้วจะเอ Rathian เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งมาอย่างนั้นโอ้โห วิ่งโดดใส่อย่างนี้เลยเหรอ โอเคเข้าไปสามสิบ switch skill ต่ออู้ มันเอาหัวออกมาพอดีเมื่อกี้แล้วติดไฟอย่างนี้ยังไงครับมีมีตายนะเนี่ยโดนอะไรเนี่ย ใจเย็นๆไว้ขอ Flash Bomb เพื่อความชัวร์ก่อนโอเค มองไม่เห็นแล้วแหละ วิ่งออกแล้วก็ heal ก่อน Mega Potion เลยเต็มหลอดสวยงามจะเอ๋ Rathian อุ้ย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 แน่หันหลังมาพอดี แม่ง timing พอดีเลยเนี่ย ฟันโอเคเหนื่อยหรือยัง วิ skill โดนหน้าโดนหัวอะไรแตกมาปีกหรือเปล่าน่าจะปีกแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงครับโอเคไม่โดนฟันต่อแตกรอบสองอืม จะหมดตัวแล้ว Rathian เรียบร้อยหมดตัวครับปัดนี้ Rathian ได้หมดตัวที่เรียบร้อย เงื้อเลยก็นอนแมวครับอย่างนี้ ฮี ชนะ Rathian
Perks of the job.
นานหน่อยใช้เวลานานหน่อยเพราะ quest ออนไลน์ โอเคได้ของ Rathian มา ตามเก็บของให้หมดดีกว่าน่าจะมี drop ตรงตรงที่ตีกับบิชาเทนอยู่เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเอาหางก่อนหาง Rathian ดูสิได้หางไหม ยังไงครับ โอเคโอ้ไม่ไม่โอเคละไม่โอเคละ <laughs> ไม่ได้จะได้หาง แหม แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้หาง Rathian หรอกไม่ได้กะจะทำชุดเหลืออาวุธอยู่แล้ว เก็บไว้ก่อน โอเค warp กลับฐาน แล้วก็ไปเหลาดาบ สิบวิทันไหมเอ่ย
That was close.
ทันสี่ทันสี่ เหลาดาบเหลาดาบ
Weapon's getting dull.
โอเคเหลาดาบทัน
One step closer to being a hero.
เยี่ยมตบมือกันหน่อย
Ah.
เอาละครับก็จบแล้วสำหรับการล่าเจ้า Rathian ในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็สามารถกด Like กดแชร์และกด Subscribe ได้นะครับส่วนถ้าใครมีอะไรจะ Comment ก็สามารถ Comment ไว้ใต้คลิปได้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ